แต่ละมื้อแต่ละ day เฮ็ดแต่กับข้าวอุ้ยเนาะ เราต้องดูเพื่อความบันเทิงด้วยพี่น้องทำอาหารน่ะ มันต้องบันเทิงด้วยนะ มันต้องบันเทิงด้วยเออลองดู ทั้งเหนื่อยทั้งบันเทิงแหละทำอาหารน่ะ แต่ถ้าคนกินบอกอร่อยก็เราก็จะมีความสุขว้า ข้าวเราก็ต้องเตรียมไว้ก่อน ว่าเอาไปอุ่นไมโครเวฟจ้ะ ฮ้อนหลาย มาพี่น้องหั่นๆเพื่อความบันเทิงก็ทำตอนพอได้เคี่ยวน่ะเนาะ หน่อยโพดมันก็จะบ่แซ่บเด้ ตอนใหญ่ๆอย่างงี้พอมันกัดถึกแล้วมันจะมัน เออเนาะ โอ้ เขียงก็ขยับไปเรื่อย ดูเพื่อความเพลิดเพลินพี่น้อง เพลิดเพลินเจริญใจ โอ้ยจิหั่นให้ดูจนหมดเลยบ่ไม่หรอกล่ะ พอประมาณพี่น้องพอประมาณ เราจะแกงฟักทองใส่หมูพี่น้อง อันนี้ เอาง่ายไงเอาพริกแกงแดง อืมแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มหัวหอมกับพริกเข้าไปอีกพี่น้องอืมอืม มันก็เลยแดงเออเฮ้อปะนี้นี่น้ำปลาร้าใส่ละเด้นี่ ฟักทองเปื่อยเต็มที่แล้วเปื่อยๆหน่อยมันจะได้ซึมน้ำซึมเนื้อเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดหยัง เฮ็ดแล้วก็กินแล้วก็ล้างถ้วยล้างชามอยู่พอปานนั้นพี่น้องเอ้ยมันสิเอาอิหยังมาร่ำมารวยนำหมู่ล่ะ เป็นหยังคือมักเฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้มักดอกพี่น้องซื้อเขากินน่ะมันแพงกว่าทำเอง ทำเองนี่เราก็ตัด ไอ้ไอ้ต้นทุนค่าแรงไปเนาะ แต่ว่าราคากับข้าวเนี่ยมันก็สิถูกลงจากไปซื้อเขาซื้อเขาสี่สิบบาทข้อยก็บ่อิ่มเดะล่ะข้อยต้องซื้อแปดสิบพู้นเดะ ทำกินเองนี่นะ สมมุติว่างบร้อยหนึ่งนี่ มันกินได้สักสามเวลาพู้นเดะพี่น้อง อิ่มด้วยอร่อยด้วยสะอาดด้วย คุณภาพ สุดๆ อีกอย่างหนึ่งเป็นการฝึกเฮ็ดกับข้าวพี่น้องปกติไปดาแต่ก่อนนะก็ก็ เรียกว่าทำกับข้าวไม่เป็นน่ะพี่น้อง เพราะว่ามัวแต่ทำงานอย่างเดียว รับหูรับตาชกเลยเหรอเรียกว่าเนาะ ทำงานเนาะ เลี้ยงลูกเด้เออ โควิดมานี่ ก็ยังบ่ทันได้ออกไปเฮ็ดหยังอยู่ แกงฟักทองนี่นะเป็นเมนูอร่อยทำง่ายได้สุขภาพดี ถ้าไผบ่มักใส่ปลาร้าก็ใส่กะปิ ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง อืม มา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 กินข้าวกับปาริดาเด้อสุขุทุกคน หลักคืออันปกติปาริดากิน ข้าวสวยเด้ออืม ถ้ามีข้าวเหนียวก็มักแห้งอยู่แต่ว่า ต้องไปซื้อเขา อยู่ผู้เดียวมันหนึ่งมันบ่คุ้มอ่ะพี่น้อง เสียเวลา มากินกินพี่น้องเย็นพอกินได้แล้วมั้ง อยู่ซอยนี่นกหลายหลายนี่ นกเขานี่เต็ม คนหยังเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้อะ เนี่ยอันนี้ใส่รสดีนิดเดียวนะนี่ อืม เวลาเราจะใส่ผงชูรสเนี่ยก็จะ เรากินเองเนาะ ใส่พอเป็นพิธีนะพี่น้อง เพราะมันแบบว่า ฉันใส่นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนก็ไม่ใส่นะ ป๊าดแซ่บค่ะ รุ่นนี้ทำขายได้เลย แซ่บอีหลีพี่น้อง น้ำพริกแกงแดงหรือว่าน้ำพริกแกงเผ็ดนี่ ซื้อติด ตู้เย็นไปเลยพี่น้อง เอามาแบ่งทำอาหารถ้าอยู่คนเดียวนะ อาจจะไม่ได้ถูกต้องตามสูตร แต่ไม่ต้องห่วงอ่ะมันใส่อะไรมันก็อร่อยเนาะมันจะมีส่วนผสมของกะปิ หัวหอมกระเทียมพริกแห้ง มันแซ่บพี่น้อง ทำไปเถอะ ผัดพริกแกงทำอะไรกินก็ได้อร่อยหมดเลย อันนี้เราก็ใส่ ใบแมงลักเนาะ ปลาโถหมู หั่นใหญ่แท้ กินไม่เท่าไรดอกห่อน นี่มาพริกเนี่ยก็ต้องย่าง ก็จิว่าจังไดพี่น้อง แซ่บแซ่บแต่ว่ามันห่อนมันกินคำใหญ่กว่านี้ไม่ค่อยได้แล้ว มันยังห่อนอยู่พี่น้อง อืม ฮ้อนหลาย ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้ะ Thanks so much everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a, a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.